ยินดีต้อนรับกลับสู่ไทยออโต้การาจถ้าพูดถึงชื่อเฟอร์รารี่คงไม่มีใครไม่รู้จักเพราะนี่คือสัญลักษณ์ของซูเปอร์คาร์จากอิตาลีที่ผสมผสานความงาม ความแรงและเทคโนโลยีเข้าด้วยกันอย่างลงตัว และวันนี้เราจะพามารู้จักกับ Ferrari SF90 XX Stradale รุ่นปี 2025 รุ่นที่เรียกได้ว่าเป็นการผสมพันธุ์ระหว่างรถถนนสุดไฮบริดอย่าง SF90 Stradale กับจิตวิญญาณสายสนามแข่งจากโปรแกรม XX ของ Ferrari เรียกได้ว่าเป็นการยกระดับสมรรถนะขึ้นอีกขั้นหนึ่ง เหมือนคุณได้ขับรถแข่งที่สามารถวิ่งบนถนนได้อย่างถูกกฎหมาย เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อน SF90 XX Stradale ยังคง DNA ของ SF90 Stradale เดิมแต่ Ferrari ปรับให้ดูดุดันและมีความเป็นสนามแข่งมากขึ้น ไล่ตั้งแต่กันชนหน้าที่ออกแบบใหม่ พร้อมช่องดักอากาศขนาดใหญ่และ splitter คาร์บอนไฟเบอร์ที่ช่วยเพิ่มแรงกดด้านหน้า ไฟหน้าทรงเรียวคมยังคงความสปอร์ต แต่มีรายละเอียดภายในแบบใหม่ส่วนด้านบนของฝากระโปรงมีช่องดักลมเพื่อระบายอากาศร้อนจากหม้อน้ำ ซึ่งเป็นดีไซน์ที่ได้แรงบันดาลใจจากรถแข่งตระกูล GT มองด้านข้างจะเห็นว่ามีการเพิ่มครีบและช่องดักลมบริเวณซุ้มล้อหลัง รวมถึงสเกิร์ตข้างที่มีดีไซน์เน้นแอโรไดนามิก ล้ออัลลอยน้ำหนักเบาลายพิเศษสำหรับรุ่น XX ขนาด 20 นิ้วหุ้มด้วยยางสมรรถนะสูงมิเชลินไพลอตสปอร์ตคัพ 2R เพื่อการยึดเกาะขั้นสุดด้านหลังเป็นไฮไลท์ที่ทำให้หลายคนว้าว กับปีกหลังขนาดใหญ่แบบ fixed wing ที่เฟอร์รารี่ไม่ค่อยทำกับรถถนนบ่อยนัก แต่ครั้งนี้ใส่มาเพื่อเพิ่มแรงกดอย่างมหาศาล ทำงานร่วมกับดิฟฟิวเซอร์คาร์บอนไฟเบอร์ทรงใหญ่ และท่อไอเสียไทเทเนียมคู่ที่ให้เสียงคำรามดุดันแบบเรซซิ่ง เข้าสู่ภายในห้องโดยสารเฟอร์รารี่ยังคงคอนเซปต์เน้นผู้ขับเป็นศูนย์กลาง เบาะนั่งเป็นแบบ bucket seat คาร์บอนไฟเบอร์น้ำหนักเบาหุ้มอัลกันตาราและหนังแท้คุณภาพสูงพร้อมลายเย็บตะเข็บตัดสีที่บ่งบอกความพิเศษของรุ่น XX พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันมาพร้อม Manettino Switch ที่ให้ผู้ขับเลือกโหมดการขับได้อย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็น A-Drive Hybrid Performance หรือ Qualify ซึ่งโหมดสุดท้ายจะปลดปล่อยสมรรถนะเต็มที่ของเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้า หน้าจอมาตรวัดเป็นแบบดิจิทัลขนาดใหญ่ พร้อมกราฟิกที่ได้แรงบันดาลใจจากรถแข่ง SF90 Challenge วัสดุภายในเน้นน้ำหนักเบาเป็นหลัก แต่ยังคงความหรูหราสไตล์เฟอร์รารี่ปุ่มควบคุมต่างๆ ถูกจัดเรียงอย่างเรียบง่ายในคอนโซลกลาง และระบบอินโฟเทนเมนต์รองรับ Apple CarPlay Android Auto รวมถึงระบบนำทาง GPS ที่ปรับให้แสดงข้อมูล Performance ได้แบบ Real Time Paddle Shift หลังพวงมาลัยเป็นอลูมิเนียมขัดมันให้สัมผัสการเปลี่ยนเกียร์ที่รวดเร็วและแม่นยำ ในด้านสมรรถนะ SF90 XX Stradale ใช้พื้นฐานเครื่องยนต์ V8 ขนาด 4.0 ลิตรเทอร์โบคู่ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า 3 ตัว ให้กำลังรวมมหาศาลถึง 1,030 แรงม้า ซึ่งมากกว่า SF90 Stradale รุ่นปกติราว 30 แรงม้า อัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ทำได้เพียง 2.3 วินาที และทำความเร็วสูงสุดได้กว่า 320 กิโลเมตร ชั่วโมง ระบบขับเคลื่อนเป็นแบบ AWD ที่ควบคุมด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง เพื่อให้การส่งกำลังและการยึดเกาะแม่นยำแม้ในโค้งความเร็วสูง เทคโนโลยีที่เฟอร์รารี่ใส่มาในรุ่นนี้ไม่ใช่แค่เรื่องกำลัง แต่ยังรวมถึงระบบ Aerodynamic Active ที่สามารถปรับชิ้นส่วน Aerodynamic ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มแรงกดในการเข้าโค้ง หรือการลดแรงต้านลมในช่วงทางตรงเพื่อทำความเร็วสูงสุด ระบบเบรกคาร์บอนเซรามิกขนาดใหญ่ช่วยหยุดรถจากความเร็วสูงได้อย่างมั่นใจ และช่วงล่างปรับไฟฟ้าให้ตอบสนองทั้งการขับบนถนนปกติและในสนามแข่ง อีกสิ่งที่ทำให้ SF90 XX Stradale พิเศษ คือความสามารถในการขับแบบไฟฟ้าล้วนระยะสั้น ด้วยโหมด eDrive ที่ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน สามารถวิ่งได้ราว 25 กิโลเมตร โดยไม่ปล่อยมลพิษเหมาะสำหรับการขับในเมืองหรือพื้นที่ที่ต้องการความเงียบ เรื่องเสียงเครื่องยนต์ก็เป็นอีกจุดที่เฟอร์รารี่ให้ความสำคัญแม้จะเป็นระบบไฮบริดแต่เสียงจากเครื่อง V8 เทอร์โบคู่ก็ยังคงความเร้าใจได้รับการปรับแต่งท่อไอเสียให้มีโทนเสียงชัดและมีคาแรคเตอร์แบบเรซซิ่ง โดยเฉพาะเมื่อเข้าสู่โหมด qualify เสียงจะเปลี่ยนเป็นคำรามดุดันเหมือนอยู่ในสนามแข่งจริง สำหรับราคาจำหน่ายในตลาดโลก Ferrari SF90 XX Stradale รุ่นปี 2025 ถูกผลิตจำนวนจำกัดเพียง 799 คันทั่วโลกราคาสำหรับตลาดยุโรปอยู่ที่ประมาณ 770,000 ยูโร หรือราวๆ 29 ล้านบาทไทย ยังไม่รวมภาษีนำเข้าและค่าจดทะเบียนในประเทศไทย ซึ่งถ้านำเข้าอย่างเป็นทางการในไทย ราคาน่าจะทะลุ 100 ล้านบาทได้ไม่ยาก และถึงจะราคาสูงขนาดนี้แต่เชื่อเถอะว่ารถรุ่นนี้ถูกจองหมดตั้งแต่ยังไม่เปิดตัวอย่างเป็นทางการ ความพิเศษของ SF90 XX Stradale ไม่ใช่แค่แรงหรือเร็วแต่เป็นการรวมเอาความรู้จากสนามแข่งที่เฟอร์รารี่สั่งสมมานานหลายสิบปีมาถ่ายทอดสู่รถถนน คุณจะได้สัมผัสเทคโนโลยีแอโรดินามิกระดับ F1 ผสมกับความสะดวกสบายและดีไซน์ที่สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ ถึงแม้จะดูเอ็กซ์ตรีมแต่เฟอร์รารี่ก็ยังทำให้การขับในเมืองไม่ใช่เรื่องยากเกินไป ระบบช่วยเหลือผู้ขับเช่น Traction Control Side Slip Control และ ABS Evo ทำให้คนที่ไม่ใช่นักแข่งก็สามารถควบคุมรถพลังพันแรงม้านี้ได้อย่างมั่นใจ นอกจากนี้ SF90 XX Stradale ยังเป็นตัวแทนของยุคใหม่ของ Ferrari ที่ผสมผสานเครื่องยนต์สันดาปและพลังไฟฟ้าเข้าด้วยกันอย่างกลมกลืน ให้ทั้งความแรงสูงสุดและการคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม แม้ว่ามันจะไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อประหยัดน้ำมัน แต่การมีโหมดขับไฟฟ้าล้วนก็ช่วยให้ใช้งานในเมืองได้สะดวกขึ้น ถ้าจะสรุปให้สั้น SF90 XX Stradale รุ่นปี 2025 คือการเอา Ferrari SF90 Stradale มาปรับจูนจนได้รถที่แรงกว่าดุดันกว่าและพร้อมสำหรับสนามแข่งมากขึ้น แต่ยังคงความสามารถในการวิ่งบนถนนสาธารณะได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย เหมาะสำหรับคนที่อยากได้ซูเปอร์คาร์ที่ไม่ใช่แค่โชว์ แต่สามารถลงสนามแล้วทำเวลาต่อรอบได้อย่างน่าทึ่ง สำหรับใครที่เป็นแฟนเฟอร์รารี่หรือสะสมซูเปอร์คาร์หายาก SF90 XX Stradale คือหนึ่งในรุ่นที่คุณไม่ควรพลาด เพราะมันไม่ใช่แค่รถแต่เป็นชิ้นงานศิลปะที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง พร้อมสร้างประสบการณ์การขับที่คุณไม่มีวันลืม และแม้โอกาสที่เราจะเห็นมันวิ่งบนถนนเมืองไทยอาจจะไม่บ่อย แต่เชื่อว่าถ้าได้ยินเสียงเครื่องยนต์ของมันสักครั้ง คุณจะจำได้ไปตลอด